ปลูกกล้วยพี่น้องเพิ่นปลูกกล้วยพร้อม ปลูกกล้วยได้บัดที่นี่ ยามแล้งเป็นจั่งใดน้อ สิงามอยู่ดอกเพิ่นว่าเดะ กล้วยน้ำว้ามาปลูก สวยๆงามๆ พามาชมวิว สวน แปลงนาแต่ว่ามาประยุกต์เป็น ป่า ไผ่ เพื่อว่าจะได้สร้างรายได้พร้อม เกิดหน่อตลอดปี เอาน้ำมาจากโซลาร์เซลล์ ทำไว้ ของปู่น้องภีม ของอานงเนาะค่ะ นี่ เป็นวิวนี่เลย เฮ็ดคลองไว้เลิกอยู่เดะ เฮ็ดคลองเฮ็ดร่องไว้แต่ละ แต่ละแปลง ระหว่างร่องไผ่ ขยัน ตอนแรกเพิ่นก็ ปลูกเมลอนเนาะ ปลูกเมลอนพร้อม นี่หาทางเดะนี่ หาทางสิเป็นคลองเพิ่นขุดคลองไว้ หาทางสิสิข้ามไป ออกไปอีกด้านหนึ่ง ด้านนู้นก็จะเป็นแปลงนาข้าวพี่น้อง เพิ่นเกี่ยวข้าวแล้ว เกี่ยวข้าวต่อมือเอา เกี่ยวมือต่อสูง เกี่ยวแล้วเดะนั่น เป็นฟอนเป็นฟอน เกี่ยวมือเพราะว่าเป็นน้ำหนอง รถ ตักดินก็เสียงดังคึมคำคึมคำอยู่นี่ล่ะ นี่มันต้นแต้ ต้นแต้เอาไว้ถ้าเป็นร่มเงา บ่เอาออกพี่น้อง มาเกี่ยวข้าวช่วย หลานชาย มาเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวนาเป็นหนอง เกี่ยวข้าว ข้าวตัวนี้บ่ได้สนใจเดะ เพิ่นเกิดเอง เพิ่นก็จะ เกี่ยวไว้กิน เป็นหมากบักอย่างงาม สวยงามอยู่ ใช้เกี่ยว เคี่ยวมือเกี่ยว ก็จะมีกระท่อมน้อยอยู่พู้นหลังหนึ่ง ไว้เป็นร่มเงา กำลังปลูกต้นไม้หลาย มีต้นน้อยหน่าแหน่ ต้นมะนาวหน่อยหนึ่งเนาะ แล้วก็ ปลูกไปอีกเป็น ฝรั่งกิมจูก็กำลังจะปลูกเนาะ สวยงามอยู่ ติด ติดกันกับ ถนนจ้ะ ด้านนี้เป็นถนนนะคะ เป็นถนนลูกรังแล้วก็เป็นลำคลองจ้ะ เป็นใกล้ๆเคียงๆกันกับนาบัวผัน ก็เดินมาอีกสักพักหนึ่ง ต้นกฐินณรงค์เป็นร่มเงาดี ด้านนี้ก็จะเป็นข้าว ข้าวกำลังงามเด้พี่น้อง เป็นข้าวหอมมะลินาปีเฮาเนี่ยล่ะ ข้างคะนาปลูกตะไคร้รอบเต็มอยู่ บรรยากาศดีดีน่าอยู่ บรรยากาศร่มรื่น แดดร้อนจัดจัดแต่ว่าก็น่าอยู่มีต้นไม้ปลูกด้านโน้นก็เป็นกอไผ่ปลูกกอไผ่หลายด้านก็ใช้แผงโซลาร์เซลล์ส่งน้ำไปฤดูแล้งก็อยู่ได้ทั้งปี ก็ขอบคุณนะคะที่มารับชมบรรยากาศบ้านๆของเราจ้า